ต่างฝ่ายต่างเชียร์กันครับ
มี มีจีนด้วยเหรอ เอาอีกแก้วตายแล้ว
เห็นไหมอีนี่อะไรวนๆไม่ได้หรอกตาย
มึงจะวนอีกกี่รอบเนี่ย
การต่อสู้ได้เกิดขึ้นเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
สุดยอดเลย
ไม่หวั่นไม่หวั่น
ไม่เป็นไรครับ
ไม่หวั่น
ยายหมอไม่เป็นไร เอาแล้ว
ของแม่สู้เขา
หมอ
ทำไมนี่ท่าเยอะเหลือเกิน
ระวังด้วยเจ้าค่ะระวังด้วย
ยายหมอวาสีไม่สะทกสถานเฮ้ยโอ้
โอ๊ย
มีหมุนตัวแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
มันมันเกะกะมันเกะกะ
อุ้ย
สู้เจ้าค่ะ
โอ้โห
แม่หมอสู้เขาแม่หมอ
อืม
นี่มึงสู้หรือมึงรำโชว์เนี่ย
ว้าวโอ้ท่านกกระยางเฮ้ยไป
เดี๋ยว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 
มา
ใครเหยียบใครวะเอาเหยียบเหยียบ
โอ้โห นางแก้วทานน้ำหนักไหวไหมดู
โอ้โห
โอ้
หมอ
อ้าว
โอ้โหแล้วไปเหยียบ
แม่
มึงมึงไม่ขึ้นล่ะ
หักแล้วมั้ง
ฮะ
แก้ว
แล้วดูไซส์มึงกับไซส์กูด้วย
แล้วทำไมมันนอนแหกแข้งแหกขาเธอ
ทำไมเหรอ
มันน่าเกลียด
เธอเห็นอะไรอ่ะ
กูเห็นกูไม่ได้ตกใจเพราะกูอยู่กับมึงมานาน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนข้างล่างเขาจะเห็นกางเกงใน
ไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
กูเพิ่งถอดเมื่อกี้นี้
อ่ะถอดแล้วเหรอ
ถอดไปอะไรขนาดนั้น
ถอดมา หาคำบรรยายไม่ได้ผมจะจะมัด ให้มันน่าเกลียดเข้าไปอีก
ก็กูฝังรูปฝังรอยไงล่ะ
นี่คือลูกฝังลูกฝังรอยพระปิ่นทองกับทัศมาลีใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
บอกวิธีทำลายหุ่นมาเดี๋ยวนี้
สบายดี
เออ
คือเออ
ดีแล้ว
ทำไม
สัตว์ประหลาด
กูรู้แล้วจะใส่กางเกงในตัวไหน กูขอแล้วกัน
ไม่ได้นั่นของลูกกู
บอกวิธีทำลายมาเดี๋ยวนี้
ก็แค่เอามันออกจากกันมันก็คำสั่งมันก็ถอดแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจเจ้าค่ะ
แต่ถ้ายังไม่หายเตรียมตัวตายได้เลย
เออไว้ชีวิตเธอ
โอ้
เฮ้ย
รู้ใช่
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
เจ้าพี่
แล้วการฝังรูป ฝังรอยก็ต้องถูกถอดออก
ยัง
สติสตัง
เป็นไงบ้างคะ
กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ้าพี่
นี่ เหมือนกันยังกับแผกกับแกะ
แพะกับแกะ
แก้ว น่ารักใช่ไหม
เนี่ยเนาะ หุ่นฝังรูปฝังรอยของคนเจ้าชู้จะรูปร่างประมาณเนี้ย
โอ้โหเข้าใจมาเปรียบเทียบกับหน้ากูด้วย
เหมือนมาก
แก้ว
พระปิ่นทอง
ท่านสุภาพจะถอนเดี๋ยวมานี่ไง